ฉะนั้นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็เอารังสีเอ็กซ์แกมมาเนี่ยไปยิงอะตอมของแร่ธาตุต่างๆกระทั่งมาโดนอะตอมของยูเรเนียม นะจึงเกิดความร้อนไปเผาอะตอมแร่ยูเรเนียมเกิดอะตอมแตกตัวมาด้วยความร้อนนะแตกตุ้มมันก็ไปหุ้มอะตอมออกซิเจนรอบตัวเนี่ยนะอะตอมออกซิเจนรอบตัวถูกไฟหุ้มมันก็ร้อนในตัวเองนะความร้อนเท่าเดิมกับตัวแรกที่มันโดนยิงแตกนะฉะนั้นมันก็เลยระเบิดตัวเองนะฉะนั้นอะตอมออกซิเจนก็ร้อนไปหุ้มอะตอมออกซิเจนอื่นนะเกิดความร้อนขังข้างในก็แตกตัวเองกลายเป็นฟิวชั่นนะฉะนั้นแร่ยูเรเนียมนะเท่าเม็ดข้าวโพดเนี่ย ก็จะนะสามารถจะแตกเป็นฟิวชั่นได้หนึ่ง นะ หนึ่งจังหวัดนะถ้าเป็นเท่าโป้มือก็จะได้หนึ่งประเทศ ถ้าลูกเท่ากำปั้นก็ไปหลายประเทศฉะนั้นเนี่ย นะจะให้นิวเคลียร์แตกไปเท่าไหร่ฟิวชั่นเท่าไหร่เนี่ย นะก็ต้องใช้ปริมาณของก้อนยูเรเนียมนะที่เขาผลิตออกมาฉะนั้นถามว่าอะตอมออกซิเจนเนี่ยที่ร้อนและแตกตัวนะประกอบด้วยอะไร นะลูกไฟที่ทำให้อะตอมออกซิเจนแตกก็คือออกซิเจนอากาศความร้อนเชื้อเพลิง นะฉะนั้นความร้อนเชื้อเพลิงอากาศเกิดดินน้ำไฟกลิ่นสีรสชานะจิตของพระอรหันต์เนี่ยสามารถจะสร้างและคุมดินน้ำไฟกลิ่นสีรสชาได้ฉะนั้น นะพระอรหันต์ถ้าเห็นนิวเคลียร์นะสามารถจะหยุดอะตอมอะไรอะตอมออกซิเจน ตรงนั้นเป็นสุญญากาศนะกำหนดกึ๊บเดียวตรงนั้นเป็นสุญญากาศหมดนะฉะนั้นเนี่ยเมื่อแร่ไอ้รังสีเอ็กซ์รังสีแกมมาเนี่ยยิงเข้าไปในอะตอมที่ยูเรเนียมนะที่อยู่ในหัวนิวเคลียร์จรวดนะมันจะแตกตัวปุ๊บออกมานะแต่ถามว่าเมื่อมันแตกตัวแล้วมันจะเป็นฟิวชั่นไปหุ้มอะตอมออกซิเจนรอบๆตัวไหม ไม่ได้เพราะอะไรเพราะอะตอมออกซิเจนไม่ใช่ออกซิเจนแต่จิตพระหันตรงนี้บอกตรงนี้มันสุญญากาศไม่มีออกซิเจน เรียบร้อยนะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรังสีเอ็กซ์แกมมายิงเข้าไปในนะอะตอมของยูเรเนียมเนี่ยมันจะแตกตัวเป็นลูกไฟนะมันลุกแค่นั้นแต่มันไม่สามารถจะไปลุกอะตอมออกซิเจนได้เพราะอะไร เพราะเอาเต็มนะพระหันสั่งให้มันเป็นสุญญากาศไปแล้วนะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และเป็นไฮโดรเจนขึ้นไปฉะนั้นเมื่อมันไม่มีออกซิเจนนะถามระบบฟิวชั่นนิวเคลียร์จะเกิดขึ้นต่อได้ไหมไม่ได้